ចេះចិនកដួចសាង ចេះឡើងក្តាមទ្រូង ចេះកយរនោងឆ្ងាញ់
ពួនអូចេះព្រះអង្គ ព្រះវេស្សន្តរលើយប្រាប់ថា ព្រះអង្គស្ដេចចេតរាជហើយ ណែហេតុដែលកើតយ៉ាងនេះ យើងចេញពីមើង ឲ្យយើងទៅក្នុងគិរីវង្គត ស្ដេចเมืองเจตរាជ ด้วยความเกิดបានពិធី
สนุกมากเลย แล้วผมดูใบหน้าของท่านใช่ไหมฮะ เห็นพี่น้องยิ้มผมก็มีความสุข เพราะท่านพูดแต่เรื่องดีๆ กัณฑ์เทศน์ วันนี้ถึงกัณฑ์เท่าไหร่แล้วครับ นั่นแน่ จาก 14 กัณฑ์ถึงที่ 4 แล้ว งานนี้เที่ยงคืนแน่นอน เอาสาธุหน่อย สาธุ ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปผมใคร่ขอเมตตานะครับ ท่านพระ ผมเรียกหลวงพ่อนาย สาธุ ลำดับต่อไปขออนุญาตนมัสการนิมนต์ท่านพระอาจารย์นายอำเภอชินวัตร ทองปรีชาครับ ฉายาท่านยังไง เดี๋ยวท่านจะนะ พูดคุยกับนะครับ กับทุกท่านนะครับ เอาสาธุท่านนะครับ สาธุ
ครับ จะขอคั่นรายการสักนิดหนึ่ง พอดีท่านก็เดินทางมาจากวัดประอยู่สุข ทีนี้คณะทีมงานหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยว T.V ได้มาติดตามท่านเพื่อที่จะไลฟ์สดเพื่อลงยูทูบครับ ท่านกดเข้าไปได้เลยนะที่โทรศัพท์ พิมพ์เข้าไป หนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยว T.V นะ ท่านไม่ได้ดูถึงเมื่อวานก็ท่านผู้ว่ามาที่วัดบุตร เราจะมีรายการ คือตอนนี้เราก็จะให้ท่านหลวงพี่ครับ ท่านหลวงพี่นายอำเภอนะ เพราะท่านจะสึกพรุ่งนี้ เราก็จะเตรียมถ่ายทอดให้ท่าน เพราะว่าท่านได้ประสบการณ์ 19 วันจากประเทศอินเดียมาเยอะเลย เพราะไปถึงพระพุทธเจ้าครับ เรียนเชิญครับท่าน ขอนิมนต์ครับท่าน ขอต้องนิมนต์นะครับ
ก็มีโอกาสดี สำหรับอาตมาเนี่ยไม่มีโอกาสได้บวชนาน จากวันที่ 7 สึกพรุ่งนี้ก็ตก 19 แต่บวชไปบวชที่อินเดีย บวชที่อินเดีย โดยใต้บารมีธรรมของเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์นะครับ ก็คงไม่ได้เล่าธรรมะ แต่จะเล่าเรื่องไปเห็นมาให้ท่านฟัง ท่านทราบไหมครับว่าในมุสลิมทมิฬเนี่ย เวลาเขาจะฆ่ากันเนี่ย เขาตัดคอเลยนะครับ โรฮิงญาเนี่ยเขาเห็นแล้วไม่ชอบขี้หน้าเขาฟันคอทิ้งเลย เขาไม่รู้หรอกครับว่าปาณาติปาตาเวรมณีคืออะไร เขาไม่รู้หรอกว่าสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีคืออะไร เขาไม่รู้ เพราะเขาเกิดในดินแดนที่อาภัพ นะครับ ดินแดนอาภัพคือยังไง รัสเซียเจริญไหมครับ ยูเครนเจริญไหมนะครับ ตอนนี้สงครามเกิดที่รัสเซียกับยูเครน ฆ่ากันเป็นปูเป็นผักเป็นปลา อยากฆ่าก็ฆ่า อยากยิงก็ยิง ฆ่าทิ้ง เพราะมันเกิดในแผ่นดินที่ไร้ซึ่งพุทธศาสนา ศีล 10 แม่ชีก็ศีล 8 สงฆ์สูงสุดเป็นวรรณะสูงสุดก็ 227 ข้อ มีวรรณะในการนับถือของเรื่องของศีลต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยวันนี้ศาสนาเริ่มถอยๆ ไม่เหมือนสมัยเดิม วันนี้พูดให้ท่านฟัง อยากให้พวกท่านอยู่ตรงนี้เหมือนหินหนึ่งก้อนนะครับ เอาหินหนึ่งก้อนโยนลงสู่น้ำ แล้วให้ธรรมะมันกระจายออก กระจายออก เห็นภาพออกไหมครับ เราเป็นตัวนำในการโยนหินลงน้ำ พอโยนลงปุ๊บ น้ำก็กระเพื่อมออก กระเพื่อมออก กระเพื่อมออก ให้มันเหมือนศาสนา หลักคำสอนต่างๆ ที่วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองรูปได้เทศนาให้ท่านฟัง ท่านเอาคำที่ได้ประโยชน์ที่เกิดขึ้น ไปเล่าให้ลูกหลานเขาฟัง เด็กทุกวันนี้สอนอย่างเดียวไม่ฟังท่านนะ ต้องปฏิบัติให้ดู ถ้าบ้านไหนเมืองไหนผู้นำคนไหนนะครับ อยู่ในร่องในรอยของศาสนา ศีลห้าเคร่งครัดพอสมควร อุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยสมควร เด็กเขาก็จะมอง เด็กก็เหมือนผ้าขาว เติมอะไรให้เขา
ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยว T.V. วันนี้เราเดินทางมากับหลวงพี่นายอำเภอที่บวชอยู่วัดพยุงสุข เราเสร็จงานจากวัดพยุงสุข ตำบลโชคนาสาม แล้วเราก็เดินทางมาที่ตาเบา โดยท่านผู้พันนิมนต์หลวงพี่นายอำเภอมาที่สำนักสงฆ์ของตาเบา เอาเชิญครับท่านผู้พันที่เชิญหลวงพี่มาวันนี้
ครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้เราไลฟ์สดนะ สืบเนื่องจากว่าพอดีบังเอิญนะ มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ครับ ได้ทราบข่าวว่าท่านนายอำเภอท่านยังไม่สึกนะครับ ท่านชินวัตรนะครับ ทองปรีชา ผมก็เลยว่า ซึ่งผมก็มีส่วนได้บุกเบิกร่วมกับหลวงพ่อวัดตาเตียวนะ คือท่านพระอาจารย์มหาเรือน โชติปัญโญ เจ้าคณะตำบลตาเตียว และผมเพิ่งย้ายมาพอดี ก็บอกว่าอยากว่าจะทำตรงนี้ให้เป็นสำนักสงฆ์ ทำยังไงหลวงพ่อว่าขณะนี้ติดหนี้อยู่ที่ ก็เลยมีการขับเคลื่อนการทำผ้าป่ากองละ 10 บาท ครั้งแรกไม่มีซองครับ ทำมาจน 3 ปีครับท่านครับ 3 ปีเสร็จปั๊บ วันนี้ก็ว่าเป็นการจัดวันนี้เทศน์มหาชาติครั้งแรกตั้งแต่สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมมาครับ ก็เลยไปเจอหลวงพ่อนายอำเภอ ก็เลยนิมนต์มา ไม่คิดว่าท่านจะมา เพราะได้ทราบข่าวว่าเพิ่งสึก เพิ่งบวชมาจากประเทศอินเดียใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นบุญของพี่น้องที่อยู่ทางบ้านจริงๆ แล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมฟังเทศน์มหาชาติวันนี้ 13 กัณฑ์นะ ถือว่าท่านเพิ่งเสร็จกลับไปเมื่อกี้ครับ ท่านพระนายอำเภอครับผม
ครับ คืออย่างนี้ท่านผู้พัน
ครับ
ในกิจกรรมวันนี้นะ ดีๆ ของตำบลตาเบา หมู่ 14 บ้างนี่ หมู่
ใช่ครับ 14 ครับ หมู่ 14 บ้านลำพุ
คือว่าเราก็จะขอความอนุเคราะห์นายอำเภอ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะสร้างให้เป็นสำนักสงฆ์ให้ได้ แล้วจะยกฐานะเป็นวัดในวันข้างหน้า
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ท่านผู้พันมีอะไรจะบอกพี่น้องชาวหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยว T.V. ที่ติดตาม YouTube Facebook ก็บรรยายให้พี่น้องในพญาเหยี่ยว T.V. ได้รับทราบที่ว่าเจ้าคุณจะมาที่หน่วยมณฑล
โอ้
54
กราบขอบคุณท่านบรรณาการและท่านเหยี่ยว T.V. เป็นอย่างสูงครับ ก็จะกราบเรียนให้ทราบเลยว่านะครับ สถานที่แห่งเนี้ยนะครับ สถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งเนี้ย วันนี้มีการเทศน์มหาชาติ ซึ่งเทศน์มหาชาติก็รู้นะว่าสำคัญอย่างไร แล้วบริเวณแห่งนี้ ท่านนายอำเภอเนี่ยผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญ ท่านมาปั๊บท่านบอกว่าให้นายอำเภอ ให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ไปเอาหลักฐาน ไปเอาโฉนดมา เราจะทำยังไงให้ขับเคลื่อนเป็นสำนักสงฆ์ และอนาคตก็จะเป็นวัด นี่แหละที่ท่านมาผมว่าคงจะมาด้วยสาเหตุนี้เองนะครับ และที่สำคัญวันจักรีเมษาอีกที่จะถึงข้างหน้านะครับ นะ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเยื้อนท่านได้เมตตาที่จะมอบพระหยก ก็คือพระพุทธพัฒนาปวงประชาร่มเย็น ไปประดิษฐานที่ นบค 54 ครับ นักรบสีน้ำเงิน ซึ่งวันนั้นก็จะมีการพิธีนะครับ บวงสรวงเบิกเนตร และมีท่านผู้ว่าก็จะมาด้วย แต่ก็จะไปเรียนเชิญที่หลวงพ่อจะมาจัดจิตอาสาระดับจังหวัดครับ จิตอาสาพัฒนาหน่วยและก็บวรบ้านวัดโรงเรียนนะครับ วันสำคัญครับผม
ครับ วันนี้หนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยว T.V. ก็ได้เดินทางมาจากพยุงสุขโชคนาสาม มาตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ หมู่ 14 ก็ได้พบท่านผู้พัน เราก็จะขอสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ แล้ววันเดือนเมษาที่จะมาที่ นบค
นบค 54 ครับ
ครับ พร้อมกับขบวนของเจ้าคุณหรือว่าท่านผู้ว่าจะมาร่วมกิจกรรมครับ คอยติดตามหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวต่อไปในอำเภอปราสาทเดือนเมษาครับ ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ